สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนทางช่อง Blanc Styler วันนี้แอนมี 4 item นะคะที่แอนใช้ในการดูแลตัวเองแล้วก็บำรุง baby ที่อยู่ในครรภ์นะคะ ซึ่งเป็น 4 item ที่ง่ายแล้วก็อยากจะมาแนะนำให้กับคุณแม่ๆนะคะ ขอเท้าความนิดนึงนะคะว่า พอแอนทราบว่าแอนตั้งครรภ์แอนก็ plan ว่าจะดูแลตัวเองแบบนู้นแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงนะคะ จากการที่แพ้ท้องตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนที่ 5 เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะทำตาม plan ที่วางไว้ได้เลย แต่ตอนนี้นะคะ 6 เดือนแล้ว แล้วก็เข้าไตรมาสที่ 3 ก็คือ 3 เดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์นะคะ ก็เลยต้องเข้มแข็งแล้วก็จริงจังกับการดูแล baby ในครรภ์ให้มากที่สุด ก็เลยมี 4 item ดีๆนะคะ จะมาแนะนำ 2 item แรกนะคะ ก็จะเป็นวิตามินจากคุณหมอที่ต้องทานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องทานเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ วิตามินตัวแรกนะคะก็จะเป็นแคลเซียม แคลเซียมเนี่ยคุณหมอให้ทานวันละ 2 ครั้งนะคะ หลังอาหารเช้าเย็น ครั้งละ 1 เม็ด item ที่ 2 ค่ะก็จะเป็นวิตามินรวมนะคะ อันนี้ทานวันละ 1 ครั้ง หลังอาหารเช้า 1 เม็ด จะบอกว่าเจ้าวิตามินรวมเนี่ยมีกลิ่นที่แอนไม่โปรดมากๆนะคะ แต่ก็ต้องฝืนทานทุกวัน เอาละค่ะ มากันที่ item ที่ 3 item ที่ 3 เนี่ยก็เป็นนมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งแอนเนี่ยชอบของแอนมัมที่สุด แล้วก็รสชาติที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นรสจืดนะคะ ทานง่าย แอนจะทานวันละกล่องนะคะ และก็ item ที่ 4 ค่ะ item นี้แอนก็ศึกษาแล้วก็ดูรีวิวมาจากคุณแม่ๆหลายคนเลยนะคะ ก็มาถูกใจที่แบรนด์ Milk Plus and More นะคะ ก็จะมีหลายรสชาตินะ เจ้าตัวนี้นะคะแอนก็จะทานวันละ 1 ขวด ทานคู่กันไปนะคะกับ item ที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เป็น 4 item ง่ายๆ แล้วก็หาได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ที่จะมาบำรุงครรภ์ บำรุง baby ก็ถ้าใครนะคะที่ยังแพ้ท้องอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แอนก็เพิ่งเริ่มตอนเข้าเดือนที่ 6 นี้เองนะคะ ก็สู้ไปด้วยกันนะคะคุณแม่ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ